สวัสดีครับผม ครับผม วันนี้ก็จะมาซ่อมตัวล็อกหน้าต่างบานเลื่อนที่บ้านนะครับผม คือมันเวลาล็อกแล้วเราจะเปิดออก มันเปิดได้บ้างไม่ได้บ้างครับ มันติดๆ ขัดๆ ครับผม เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ บางทีก็เปิดได้ บางทีก็เปิดไม่ได้ครับ เนี่ยครับ ปัญหาของมันก็คือตัวล็อกข้างในครับผม มันมาติดกับขอบกระจกนะครับ เนี่ยครับ ติดแหง่แก่นะครับ นี่ครับ มันเบียดกันเกินไปครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ มันก็เลยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ค่อยได้ครับผม มันติดขอบ ติดขอบของบานกระจกนะครับ คือเราต้องมาคลายน็อตตรงช่องโยกขึ้นโยกลงนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราคลายน็อตเสร็จแล้วมันก็จะขยับให้ตัวล็อกข้างในขอบหน้าต่างเนี่ย ขยับออกมาจากขอบได้ครับผม นะครับ นะครับ น็อตใช้ไขควงแฉกนะครับ คลายออก มีน็อตสองตัวครับ อยู่ข้างบนข้างล่าง ง่ายๆ แล้วครับ นะครับ ใช้ไขควงตัวเดียวเหมือนเดิมอะเนาะ หาตี้ยากๆ ยามได้กะ <laughs> นี่ครับ พอคลายแล้วก็ปรับหาตำแหน่งได้ครับผม โอ้ แต่ว่าวิดีโอนี้แสงไม่ได้ครับผม แสงไม่ค่อยเห็นครับผม มืดนิดหน่อยครับผม นะครับ ผมก็หาแสงอยู่ครับเนี่ย นะครับ แล้วก็ พอเราเลื่อนให้มันห่างจากขอบหน้าต่างเสร็จเราก็ล็อกเข้าเหมือนเดิมนะครับผม ที่มันคลายออกได้ก็เพราะว่ามีเด็กๆ ครับผม เปิดเข้าเปิดออกมาเล่นครับผม มันก็สามารถเลื่อนได้เหมือนกันครับผม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เปิดเข้าเปิดออกได้ง่ายนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ง่ายแล้ว โอเคครับผม